สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวปีชวด ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็จะเป็นการทำนายแบบภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน แล้วก็นำข้อคิดแนวทางต่างๆ ไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตนะคะ การทำนายเกี่ยวกับความรักของแม่หมอก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทั่วไป ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสดคนมีคู่มีครอบครัว แล้วก็คนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะ ก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักในเดือนนี้ จะดีจะร้ายจะเป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูเป็นแนวทางกันนะคะ สำหรับสิ่งที่ผ่านมาหรืออดีตที่ผ่านมาของคุณ ความรักเหมือนจะดีนะคะ คุณได้สองถ้วยแล้วก็สิบเหรียญเป็นอะไรที่เหมือนจะดีนะ แต่ดันมามีปัญหาอีตรงที่สิบดาบ สิบไม้เท้าห้าถ้วยแฮงแมนอะ คล้ายๆว่าความรักของคุณ กับสิ่งที่ผ่านมาต้อง ต้องก้ำกลืนฝืนทน หรืออยู่กับความทุกข์ความอึดอัดใจ มีความอาลัยอาวรณ์แล้วก็ความเจ็บปวด คล้ายๆว่าคุณและคนรัก ยังไม่สามารถหาหนทางปลดทุกข์ออกจากใจเกี่ยวกับความรักได้ ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นภายในความรักหรือครอบครัวของคุณหรือเปล่านะคะ คล้ายๆว่ามีอะไรที่ไม่แน่นอนมีอะไรที่เป็นมุมหักเหให้ผันแปรไปเกี่ยวกับความรัก มันก็เลยกลายเป็นความเจ็บปวดแล้วก็ความทุกข์มากกว่าทั้งสองฝ่ายเลยอ่ะ อ่ะอันนี้เราก็ลองมาดูซิว่าเหตุการณ์ณปัจจุบันพลังงานความรักของคุณแล้วก็คนรักนั้นเป็นเช่นไร ก็อาจจะสลับกันได้นะคะภาพไพ่ถ้าไม่คุณก็คนรักนะคะก็ลองดูว่าใช่หรือว่า ตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะเราก็ดูมาเป็นแนวทางกัน พลังงานความรักของคุณคุณมีความรักความห่วงใยให้กับคนรักของคุณนะ แล้วก็มีจิตใจที่ดีมีความเมตตาแล้วก็ให้อภัยได้เสมอนะคะ แต่คล้ายๆว่าความรักของคุณน่ะในช่วงนี้ ภายในครอบครัวมีปัญหาเข้ามานะอึมครึมอ่ะ เหมือนจะดีก็ไม่ใช่เหมือนจะร้ายก็ไม่เชิง คล้ายๆมันมีช่องว่างให้มีมือที่สามหรือว่าบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซง เพราะว่ามีปัญหาที่เดวิลแล้วก็สามถ้วย ขึ้น ถ้าไม่คุณก็คนรักนะเข้ามา ที่มีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงไม่ทางคุณก็คนรัก แต่ต้องมีปัญหาแน่นอนคล้ายๆว่าเป็นช่องว่างเป็นช่องโหว่เกี่ยวกับความรัก ก็เลยกลายเป็นปัญหาได้ ทั้งๆจริงๆแล้วอ่ะภายในครอบครัวของคุณน่ะมีความรักที่ดีมอบให้กันนะสิบเหรียญแล้วก็หกไม้เท้าอ่ะ ถือว่าเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นคนรักที่ค่อนข้างดีเลยแหละ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าปัญหานั้นเกิดขึ้นที่คุณหรือว่าคนรักก็ต้องมาดูกันอีกทีสิ เพราะว่าในช่วงนี้มองจากภาพไพ่คุณก็เริ่มเอือมละอาเกี่ยวกับความรัก อันนี้เราก็มาดูพลังงานความรักของคนรักคุณสิว่าเป็นเช่นไร ในภาพไพ่เขาเหมือนกับว่า ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่อารมณ์ร้อนใจร้อนใจเร็วด่วนได้ ไม่ค่อยคิดไต่ตองให้รอบคอบฉุนเฉียวง่ายแล้วก็ เกี่ยวกับความรักเนี่ยถ้ามีอะไรนะคือ มักจะใช้อารมณ์มากกว่าแล้วก็ไม่มีเหตุผล ในภาพไพ่เหมือนเขาเป็นคนอกหักเลยนะช่วงเนี้ยคล้ายๆว่าเขามีบาดแผลในใจอ่ะมันมีปัญหารักสามเศร้าหรือว่ารักซ้อนเข้ามาจริงๆอะแหละ แต่คล้ายๆว่าเขามีบาดเจ็บในหัวใจ เพราะว่าภาพไพ่เป็นสามดาบ หัวใจของเขาถูกผ้าพันเอาไว้มีบาดแผลที่ฝังลึกในใจคล้ายๆคนอกหักเลยอ่ะ แล้วทำไมคนรักของคุณอกหักล่ะอกหักจากคุณหรือว่ามีความผิดหวังจากคุณหรือยังไง แล้วก็อีกอย่างแปดดาบเป็นไพ่บทสรุปของเขา คุณและคนรักกำลังช่วยกันแก้ปัญหาที่หาทางออกไม่ได้อยู่นะคะแปดดาบอะที่ผ่านมาหรือว่าณปัจจุบันนี้มันมืดแปดด้านอะ มันมีปัญหาเข้ามาถาโถมแต่คุณก็พยายามเคลียร์กันอยู่ในช่วงเนี้ยพยายามเคลียร์ที่จะปรับความเข้าใจกันเหมือนเดิม คล้ายๆว่าต้องการมาพูดมาคุยกันสื่อสารหรือว่าต้องตัดสินใจที่จะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ลักษณะภาพไพ่เป็นคนสองคนกำลังงัดดาบกันอยู่แล้วก็ผู้หญิงปิดตา คือจะต้องพยายามที่จะตัดสินใจแล้วว่าจะทำยังไงกันต่อไป จะพูดจะคุยจะปรับความเข้าใจกันได้ไหม ลักษณะกงล้อขึ้นเหมือนคนรักหรือว่าไม่คุณก็อยากจะกลับมา return หรือพูดคุยกันใหม่ปรับความเข้าใจกันใหม่ตกลงกันใหม่ และอยากจะมาใช้ชีวิตหรือว่ามีความรักที่ดีเหมือนเดิมไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นการเป็นคู่เป็นครอบครัวหรือ กลับมาจูนกันเหมือนเดิมมาเคลียร์กันให้ชัดเจน จากความรักที่อาจจะมีความเสียใจหรือผิดหวังเกิดขึ้น ไม่คุณก็คนรักอ่ะ มีโอกาสที่ดีนะอาจจะมากลับอาจจะมาปรับความเข้าใจกันใหม่ อาจจะมาเคลียร์กันได้ชัดเจน แล้วก็ปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับความรักให้ดีขึ้น มีโอกาสที่ดีอยู่นะคะ ก็ยังไงก็เอาใจช่วยให้สู้ๆกันต่อไปเพราะว่าคุณและคนรักก็ยังมีความรักความห่วงใยกัน เป็นอย่างดีนะคะ ยังไงก็ขอให้แก้ปัญหาให้ได้นะคะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้คุณยังแก้แก้ปัญหายังไม่ขาดหรือว่าแก้ปัญหายังไม่ตก อันนี้เราก็ไปดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในวันข้างหน้าสิ จะดีขึ้นบ้างหรือเปล่า สำหรับคนที่เป็นคนโสดยังไม่เจอใครนะก็มีลักษณะคนธาตุ ธาตุ ลมเข้ามานะคะธาตุลมกับเมถุนตุลกุมมีเข้ามานะคะ แต่มองภาพไพ่คล้ายๆคุณยังต้องการความเป็นอิสระมากกว่ายังอยากอยู่เป็นโสดมากกว่าคุณได้ไพ่พระ แล้วก็มีเดอะสตาร์เด็กถือเหรียญ ก้าวไม้เท้าคุณอยากอยู่เป็นของตัวเองมากกว่ายังตอนนี้คุณมีความ happy ที่จะอยู่เป็นโสดต่อไปอ่ะยังไม่อยากเปิดใจมากนัก คล้ายๆว่าความรักมีก็ได้ไม่มีก็ได้คุณก็ไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับความรักไว้สำหรับคนโสดที่ยังไม่เจอใครแต่ก็ถือว่ามีคนเข้ามา แล้วก็ ความรักของคุณนั้นก็ค่อนข้างดีนะถ้ามีคนเข้ามาก็ค่อนข้างดีอยู่แต่เพียงแค่ว่าคุณยังไม่อยากเปิดใจอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าอดีตที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่ผ่านมาของคุณอาจจะเคยอกหักผิดหวังเสียใจคุณก็เลย ยังไงก็ได้เกี่ยวกับความรักในขณะเนี้ย คุณมีธรรมะเยียวยาจิตใจอยู่คุณก็เลยปล่อยวางแล้วก็ปลงปลงได้เกี่ยวกับความรัก ก็ถือว่าดีอยู่นะคะอย่างน้อยเราก็เป็นการปกป้องป้องกันดูแลตัวเองนะคะ มีความรักเข้ามาได้แต่เราก็อย่าเพิ่งเปิดใจทั้งหมด คิดดูให้ดีแล้วก็ตัดสินใจให้ดีอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเร็ว ดูกันไปเรื่อยๆมองกันนานๆหรือไม่ก็คบกันไป ยาวๆก่อนจะดีกว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวคบหาดูใจกันอยู่ในขณะนี้นะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในวันข้างหน้าถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่บวก ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ The Star Temperance มีไพ่พระขึ้นเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี มีความทุกข์ความเครียดใดๆก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอุปสรรคปัญหาผ่านพ้นไปได้แล้วก็ไพ่พระ The Star Temperance ก็จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ และคุณก็คนรักก็พยายามที่จะแสดงออกถึงความจริงใจ พยายามที่จะแสดงถึงความรักที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้ และภาพไพ่ออราเคิลนางฟ้าก็แนะนำว่า ให้มีสปิริต มองการไกลคู่กันเพราะว่าลักษณะภาพไพ่เห็นไหมคะผู้หญิงผู้ชาย ยืนอยู่คู่กันแล้วก็มองมองถึงอนาคตวันข้างหน้าที่จะมีแสงสว่าง มีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีนะคะใช้ได้เลย คือคนเป็นคู่หรือว่าเป็นคนรักกันก็ต้องมีเป้าหมายมีแผนการที่ชัดเจนในอนาคตร่วมกันนะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำอีกใบหนึ่งก็คือหยินแอนหยางก็คือต้องมีพลังงานความรักที่ สมดุลกันมีความ balance กันแล้วก็พยายามประคับประคองความรักให้ดี เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็พยายามประคับประคองให้ความรักนั้นตลอดรอดฝั่งมีความเป็นหยินหยางอีกคนร้อนอีกคนก็เย็น ปรับความสมดุลกันให้ดีที่สุด ให้พลังงานความรักของคุณนั้นน่ะคือ ให้ออกมาจากภายในแล้วก็สู่ภายนอกนะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในใจอ่ะเปิดเผยให้ชัดเจนแล้วก็มีแต่ความจริงใจต่อกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพไพ่ที่ดีนะคะยังไงแม่หมอก็เอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เป็นคนโสดคนมีคู่มีครอบครัวหรือคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะ ให้มีความรักที่ดีแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแทนที่นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ให้ร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็ฝ่าฟันวิกฤตมรสุมชีวิตนั้นไปให้ได้นะคะแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดีก็ขอให้การทำนายไพ่นั้นเป็นเพียงแค่แนวทางเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณและคนรักต้องเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ